ดูเงื่อนไขอะไรต่างๆในการที่จะดูแล ลูกให้เราเนี่ยฮะแล้วก็ รวมถึงแบบเราก็คิดว่าไปเรียนแล้วให้เรียนแบบในระยะยาวได้โดยเราไม่ต้องเปลี่ยนโรงเรียน แต่ประมาณนี้ก็อยากให้ถูกใจเรา ก็สิไปเบิ่งเองนะครับก็บ่โดนดอกตอนนี้ย้ายกันดูแลอยู่ นะฮะเพชรพลอย น้องพลอย
อะไร
อะไรคะ
อะไร
อะไรคะ
อะไร
พูดดีๆ อะไรคะ พูดดีๆนะถ้างั้นพ่อไม่ให้ไปด้วยนะ พูดใหม่หนูพูดใหม่เลย
อะไรคะ
โอเค พ่อถามว่าหนูอยากไปโรงเรียนไหม
ไปแล้ว
อยากไปแล้วค่ะ ตอบไหม น้องเพชร เอาพ่อไม่พาไปนะนี่ เอากลับไปส่งบ้านอาร์ซี่เลย อยากไปโรงเรียนไหม
ไป ไม่
อยากไปค่ะ
ไป
กระตำเด็กหน่อยแหละน้องพี่น้อง ไร้เดียงสา แต่ก็ไม่งอแงแล้ว นะฮะไปกับพ่อได้แล้วแต่ก่อนแบบ เพราะว่าพ่อก็ไม่ได้อยู่ด้วยตลอดใช่ไหมครับเป็นกสิติดยาย
รวมเพชรที่เหลือ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ไปก็พ่อได้ละ อ๋อประตูมันเป็นประตูอัตโนมัติครับมันเปิดไม่ได้ ประตูมันเป็นประตูแบบ ปิดแล้วเลยคือล็อกเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับผม แล้วผมก็ขับค่อยๆครับผมวิ่งรถแค่25เองครับ โรงเรียนสาธิตสารคามเลยลูกเรียนยาวๆอ๋อคือลูก จะต้องอยู่ขอนแก่นนะครับ ลูกสิต้องอยู่ขอนแก่นครับ น่าจะได้เรียนที่ขอนแก่นครับผม เว้าอีหยังเดี๋ยวนี้เว้าให้มันเป็นคำในลูก เว้าให้เป็นคำนะครับ
มันมีปลาทูที่หนึ่ง
เอา one two three เหรอ
ไม่ได้ปลาทูที่
ร้องเพลงชีร้องเพลงชีเสิร์ฟให้พ่อฟังหน่อย
โอเค
โอเคไหมชีเสิร์ฟร้องสิ สวย
ฟังเพลงนั้น
เลิศ
ตาขีตัง
เออชีเลิศชีปัง สวย
ตาขีปัง
<laughs> ชีเสิร์ฟ
แล้ว
ชีเสิร์ฟอีกแล้ว
บอก จีเป็นแบบนี้
อยากดูแอนบอยสักที วางเข้าที่เรียบร้อย เอาวางแก้วไว้ไหนคะ วางแก้วไว้ไหน โอเคเดี๋ยวผมขับรถก่อนนะครับคุณย่าคุณยายฝากด้วยนะเรื่องเสื้อ10 ปีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เราจะปิดจองวันที่31 สิงหาคมนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้จอง FC ใจเกินร้อยหรือ FC ของน้องเพชรน้องพลอยนะครับเราเป็น pre-order นะครับก็ไม่ผมสามารถสั่งได้ทุกไซส์เลยมีสีแดงแล้วก็สีดำให้เลือกนะครับ2สีนะครับโลโก้สแกน1ทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยนะครับสำหรับใครที่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอกันหน้าเวทีก็วันไหนที่ได้มาพบกันก็ใส่
มาดูที่โนดิ
one two three อะไร one two three ก็เอ้ยก็ไก่หรือยัง
ไม่ได้มาที่โนไปดูที่โน
ไม่ได้ อะไร พ่อไม่รู้เรื่อง ใครที่คิดว่าจะได้มาเจอกันหน้าเวทีก็
ไม่ได้มาดูที่โนนี่
ใส่มาหน้าเวทีนะครับส่วนใครที่ไม่ได้มาก็ใส่ถ่ายรูปโพสต์เฟซยืนยันตัวตนว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยนะครับผมโอเค
โน ตาทีโน ปัทีโน ปัทีโนปัทูทีโน
ขอบคุณทุกคนมากมายนะครับ
ปัหยุดช่วยหนูเราอย่าผิด
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอเค